สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวบ่ายนี้เจอกันนะครับในรายการในงานสัมมนาสุดท้ายของปีนี้นะครับก็คือเรื่องของ Elder Trading Technique นะครับช่วงนี้ก็โชคดีตลาดเงียบๆพอดีนะครับคือเวลาเราสอนแล้วตลาดมันแบบเหวี่ยงอะไรเงี้ยนะครับบางทีคนก็อาจจะแบบ อาจจะหลุดไปดูตลาดบางที่ตลาดเป็นยังไงนะแต่ตลาดเงียบๆเนี่ยนะครับผมว่าก็เป็นช่วงเวลาในการหาความรู้ที่ดีเลยนะครับเพื่อรอการกลับมาเร่งตัวหรือว่าความผันผวนที่มันมากขึ้นของตลาดนะครับใครยังไม่ลงทะเบียนก็สามารถสแกน QR ตรงนี้เข้ามานะครับเดี๋ยวเจอกันช่วงบ่ายนะครับบ่าย2ถึง4โมงเย็นวันนี้นะครับ โอเคนะครับก็มาที่ภาพตลาดนะครับภาพตลาดเมื่อวานเนี่ยก็คือที่เราคุยกันไว้คือจุด2จุดนะครับก็คือเราบอกว่ากรอบใหญ่เนี่ยมันคือ sideway down นะครับส่วนกรอบเล็กเนี่ยมันมีกรอบ sideway up อยู่ key สำคัญว่ามันจะเป็น sideway up หรือ sideway down เนี่ยมันอยู่ที่1260นะครับที่เป็นเส้น up trend ของกรอบเล็กถ้าเกิดหลุดตรงนี้ลงมาเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเชิงลบนะครับจะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยตอนช่วงเช้าเนี่ย session เช้าเนี่ยก็คือยื้อนะครับยื้อไม่หลุด แต่มาหลุดในช่วงบ่ายนะครับเลยทำให้ดัชนี SET Index ก็ปรับตัวลงนะครับ คือตอนนี้นะครับไอ้กรอบ sideway up เราก็ต้องลบทิ้งนั่นแหละว่ามันลงมาละนะครับดังนั้นตอนนี้ก็กลับมาเป็นกรอบ sideway down ใหม่อย่างนี้นะครับ แล้วแนวรับอยู่ตรงไหนนะครับจุดแรกคือ1250แหละที่เป็น low เดิมนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือ1243นะครับก็ต้องไป รอดูกันแหละว่าถ้าเกิดลงไปที่1243เนี่ยมันจะอ่าน divergence ได้หรือเปล่าเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยก็คือตรงนี้นะครับมันมีการเกิด bullish divergence ขึ้นมาตอนต้นสัปดาห์ที่เราคิดว่าน่าจะ rebound นะครับแต่ว่าไม่ถึงข้างบนนะคือตอนแรกเราหวังถึงข้างบนเลยแต่มันไม่ถึงนะครับก็ถ้ารอบนี้ลงไปใหม่ก็ต้องไปดูว่ามันจะยังเกิด divergence อยู่ไหมนะครับแต่ความยากก็คือว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ คือถ้าเกิดแบบไม่ต่ำกว่า RSI ของต้นสัปดาห์เนี่ยแถวประมาณ25ต้นๆเนี่ยอันนั้นมันจะอ่านไม่ยากหรอกนะครับแต่ประเด็นคือถ้าเกิดมันลงมาอยู่นี้นะครับลงมาอยู่ตรงนี้ คือหลุดต่ำกว่า25เนี่ยมาแถว22 23แต่ไม่ได้ต่ำกว่าอันเดิมเนี่ยอันนี้มันจะอ่านยากละว่าเอ๊ะจะควรอ่าน divergence หรือไม่ควรอ่าน divergence นะครับอันนี้ก็เป็นการพยายามมองไปล่วงหน้าแล้วกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังอย่าเพิ่งกังวลมากนะครับเพราะเดี๋ยวสุดท้ายต้องรอให้มันลงมาก่อนแล้วค่อยมาอ่านว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มาที่ภาพของ Set 50 Future นะครับก็ปรับตัวลงนะครับก็ จริงรอบนี้ก็ถือว่าเสียรอบไปแหละนะครับเพราะเราอุตส่าห์เปิด long ได้816นะครับไปรอ836ก็จะ take 20 จุดนะครับตอนนี้ก็เหลือกำไรเนี่ยแค่ประมาณ3จุดละนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าตอนเราเปิดเนี่ยเราก็เปิดแค่ส่วนเดียวเราก็เปิดแบบกักๆไว้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าภาพใหญ่มันก็ไม่ชัดว่ามันจะเป็น sideway down sideway up นะครับดังนั้นถ้ามีอยู่แล้วก็ถือต่อนะที่ประมาณ816ส่วนคนที่พลาดไปตอนช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยนะครับไม่ได้ซื้อเนี่ยนะครับลงมาแถวเนี้ยเปิด long ได้ไหมนะก็เปิด long ได้แต่แนะนำว่าเปิด long เป็นส่วนๆแล้วกันนะครับคือ816เนี่ยยังเป็นแค่ ลองส่วนแรกของเรานะครับ ส่วนพวก global product เนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรมากเท่าไหร่นะครับก็ราคาทองคำเนี่ยเมื่อคืนก็เงียบๆนะเพราะตลาดสหรัฐปิดนะครับวันนี้อาจจะมีการดีดขึ้นมานะครับแต่ภาพใหญ่เรายังมองเหมือนเดิมว่ามันออกมาเป็นทรงของไซด์เวย์มากกว่านะครับใกล้ๆตรง 4,200 เราก็ยังมองแนวต้านเหมือนเดิมนะครับส่วนราคาน้ำมันดิบ NYMEX นะครับราคาน้ำมันก็ ฟื้นตัวขึ้นแต่ว่าก็ไม่ได้ฟื้นเบรกอะไรนะครับดังนั้นมันก็ยังเป็นกรอบของ sideway down แบบนี้อยู่นะครับสำหรับตัวของราคา น้ำมันนะครับ เรามาคุย sector rotation กันหน่อยดีกว่านะครับเมื่อวานนี้ ผมเห็นว่าหลายๆคนเริ่มทักเข้ามาบอกว่าได้ข้อความใน Technical Talk แล้วนะจริงเราส่งทุกวันนะแต่ว่าเมื่อวานระบบ Facebook น่าจะมีการปรับแก้ไขแล้วล่ะนะครับ จุดที่เราคุยกันในภาพของ Sector Rotation เมื่อวานเนี่ยนะครับมี2กลุ่มนะครับก็คือกลุ่มที่เรามองว่าอาจจะเป็นเชิงบวกได้คือกลุ่มของ Healthcare นะครับ Healthcare อยู่ตรงนี้นะครับผมคาดว่า Healthcare เนี่ยมีโอกาสจะมา leading ได้แต่ยังไม่มานะครับแต่ว่าต้องลุ้นต่อเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยหักลงนะครับไม่ได้หักไปทางขวาต่อดังนั้นก็ลุ้นต่อกับ Healthcare ว่ามีโอกาสมา leading นะครับ ส่วน กลุ่มที่เป็น sector แล้วมันเป็นเชิงลบนะครับคือกลุ่มของ ICT นะครับคือก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับจะเห็นว่ากลุ่ม ICT เนี่ยเป็นกลุ่มที่ outperform นะครับแต่มันมีการหลุดออกจาก leading zone เนี่ยมา weakening zone เมื่อวานนี้นะครับเราก็เลยมองว่ากลุ่ม ICT เนี่ยมันอยู่ในช่วงของการพักตัวนะครับเดี๋ยวก่อนไปหุ้นแนะนำไปดูกราฟในกลุ่ม ICT กันก่อนว่าแต่ละตัวเป็นไงกันบ้างนะครับก็อย่างตัว Advance เนี่ยนะครับเมื่อวานในช่วงตอบคำถามเราก็มีการคุยกันไปว่ารอบมันแปลกๆนะครับว่าเส้น SMA 20 มันเริ่มหลุดนะครับก็เลยให้ระวังนะครับก็จะเห็นว่าราคาก็ปรับตัวลงก็ confirm กับภาพ Sector Rotation ว่าอยู่ในรอบของการพักตัวนะครับ ส่วนตัวของ True นะครับ True เมื่อวานก็ปรับตัวลงเหมือนกันก็แปลว่าลงทั้งกลุ่มนะครับก็เป็นการหลุดเส้น up trend ลงมาสำหรับตัวของ True นะครับดังนั้นตอนนี้กลุ่ม ICT ก็ยังไม่ใช่จังหวะในการเข้าซื้อนะครับ มาที่หุ้นแนะนำดีกว่านะครับสำหรับหุ้นแนะนำวันนี้จะมีตัวอะไรบ้างนะครับตัวแรกเราเริ่มมาด้วยตัวของ DOHOME นะครับ สำหรับตัวของ DOHOME เนี่ย เราก็มีการตอบคำถามไปบ้างแหละนะครับในสัปดาห์นี้นะครับว่าตัวของ DOHOME เนี่ยจริงก็เล่นได้นะครับเพราะว่ามัน ไอ low ที่มันหลุดลงมาเนี่ยมันกลับมายืนได้เร็วดังนั้นไอที่หลุดลงมาก็เป็น false break นะครับแต่วันนี้เลือกมาเป็นทางการมากขึ้นเพราะว่าเราเนี่ยเห็นว่า MACD เนี่ยใกล้จะตัดขึ้นแล้วนะครับดังนั้นถ้าเกิด MACD ตัดขึ้นได้เนี่ย DOHOME กลับมายืนเหนือแนวรับที่มันหลุดลงไปได้เนี่ยตัว DOHOME น่าจะฟื้นขึ้นนะครับแนวต้านด้านบนก็ 3.94 แล้วก็ 4.04 แนวรับก็ 3.74 stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 3.64 นะครับ ตัวถัดมาเป็นตัวของ EGCO นะครับ EGCO เนี่ยเราก็คุยกันไปว่า key สำคัญเนี่ยมันก็อยู่ที่เส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับ เพราะว่า หุ้นที่ปรับตัวลงเนี่ยแล้วเราจะเห็นว่า ลงแล้วแถวเส้น 200 วันก็จะมักจะมีแรงซื้อกลับนะครับว่าอย่างตัว SCC ต้นสัปดาห์ที่ชนเส้น 200 วันไปก็มีแรงซื้อกลับนะครับหรือว่า TOA อย่างเงี้ยนะครับอยู่แถวเส้น 200 วันอย่างเงี้ยก็มีแรงซื้อกลับนะครับดังนั้นตัวที่ถอยลงมาที่เส้น 200 วันแล้วมันมีแรงซื้อกลับเนี่ยเราจะคิดว่าเป็นการ rebound ขึ้นได้ต่อนะครับแนวรับก็คือประมาณ 112 stop loss ถ้าต่ำกว่า 109 เป้าหมายคือ 118 แล้วก็ 120 สำหรับตัวของ EGCO นะครับ ตัวถัดมาจะเป็นตัวของ BDMS นะครับเมื่อกี้เราคุยไปว่ากลุ่ม sector โรงพยาบาลเนี่ยนะครับมีโอกาสจะมาในโซนของ leading นะครับเราก็มาดูเลยนะครับว่ามีตัวไหนมีสัญญาณบวกบ้างนะครับจริงๆเนี่ยตัวที่มี divergence เนี่ยจะมี 2 ตัวคือ BCH นะ BCH เนี่ยจะมี divergence เหมือนกัน ส่วน BDMS เนี่ยนะครับก็มี divergence เหมือนกันแต่ที่เราเลือกมาในบทวิเคราะห์เนี่ยจะเป็นตัวของ BDMS นะครับเพราะว่าเหตุผลก็คือว่า เราจะเห็นว่า BCH เนี่ยมันเป็นการทำ lower low แล้วเกิด divergence นะครับส่วนตัวของ BDMS เนี่ยจะเห็นว่าราคาเนี่ยยืนได้ที่ low เดิมแล้ว divergence ตรงนี้ค่อนข้างชัดเหมือนกันนะครับแล้ว candlestick เนี่ยกลับตัวดูปิดได้ดีกว่านะครับเราเลยคิดว่า BDMS น่าจะเป็น leader มากกว่าก็เลยเลือก BDMS มาก่อนนะครับแนวรับ 18.8 stop loss ถ้าต่ำ low เดิมที่ 18.4 เพราะถ้าหลุดตรงนั้นเนี่ยก็แปลว่า divergence เนี่ยมันผิดนะครับเป้าหมายด้านบนก็ 16.9 19.6 แล้วก็ 19.9 สำหรับตัวของ BDMS นะครับ ถัดมามาดูหุ้นนอกเซ็ตร้อยนะครับนอกเซ็ตร้อยเราก็ยังเราต้องมองภาพ S set ก่อนเหมือนเดิมว่า S set เนี่ยถ้ามันออกจากเขต oversold ได้เนี่ยหุ้นนอกเซ็ตร้อยน่าจะฟื้นนะครับเราก็ไปพยายามไปเริ่มไปหาละว่าตัวหุ้นนอกเซ็ตร้อยตัวไหนที่มันลงมาลึกๆนะครับแล้วมีสัญญาณการกลับตัวก็ตัวแรกเลยเลือกมาเป็นตัวของ BJCHI นะครับสำหรับตัว BJCHI เนี่ยเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยหลุด low ลงไปที่ 0.58 แต่หลุดลงไปแล้วก็กลับมาปิดได้เร็วนะครับเราก็เลยมองว่าที่หลุดลงไปจะเป็น false break เฉยๆนะครับเราเลยให้แนวรับที่ 0.58 ส่วนจุด stop loss ที่ 0.54 นะครับส่วนเป้าหมายก็ 0.69 แล้วก็ 0.79 สำหรับ BJCHI นะครับ ตัวถัดมานะครับก็เป็นหุ้นที่ปรับตัวลงมาแบบรุนแรงมากนะครับคือตัวของRoyal Plus นะครับราคาก็คือแบบลงแบบ ต่อเนื่องเลยแหละนะครับแต่ตรงนี้เราก็คิดว่ามันก็ ดูเริ่มจะเป็นไคลแม็กซ์แล้วแหละนะครับเพราะว่าเปิด gap ล่าสุดนี่คือ gap แบบโอ้โหใหญ่มากนะครับคือ gap ตรงนี้จะเห็นว่า gap มัน มันกว้างมาก แล้วมันลงมาก่อนหน้าเนี่ยคือลงมาทั้งปีอย่างเงี้ยนะครับ มันก็คงไม่น่าจะเป็น break away แล้วแหละนะครับ น่าจะเป็น exhaustion มากกว่านะครับ แล้วตัว RSI เนี่ยเห็นว่า oversold แบบมากนะครับ ตัวของ candlestick ในช่วง 4-5 วันหลังเนี่ยหรือสัปดาห์นี้เนี่ยก็คือยืนได้ละ เราเลยคิดว่าตัว plus น่าจะมีรอบ technical rebound ขึ้นมาได้นะครับ แนวรับ 1.19 stop loss ถ้าต่ำกว่า 1.14 เป้าหมายคือ 1.36 แล้วก็ 1.50 นะครับ ตัวที่แบบลงมาแรงๆที่เราเคยคุยไปคือ TPCH อย่างเงี้ยที่มันมีหลายๆ gap เนี่ยก็ rebound ได้ค่อนข้างดีนะครับ จะเห็นว่าบางทีตัวที่แบบลงมาลึกเกินไปเนี่ยบางทีมันก็ ลึกเกินไปมันก็มีโอกาสจะดีดกลับได้แรงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวของ FORTH Corporation นะครับสำหรับตัวของ FORTH เนี่ยเราจะเห็นว่ารอบที่แล้วที่เราแนะนำผิดเนี่ยคือตรงนี้นะครับ SMA 200 นะครับคือเราคิดว่า SMA 200 เนี่ยน่าจะรับได้ไม่หลุดนะครับแต่สุดท้ายมันหลุดนะครับหลุด SMA 200 ไปแล้วก็ซึมยาวเลยนะครับเวลาหลุด SMA 200 ไปเนี่ยเราก็ต้องรอดูจนกว่ามันจะมีการ ทำฐานที่ดีขึ้นนะครับจะเห็นว่าหลุดลงมาเนี่ยผมก็พยายามดูนี่อยู่เนี่ยนะครับมี low ใหม่ low ใหม่ low ใหม่ก็ต้องรอไปก่อนแต่ล่าสุดเราจะเห็นว่า low เนี่ยเริ่มจะไม่เกิด low ใหม่ละดังนั้น FORTH Corporation เนี่ยน่าจะเริ่มเล่น Technical Rebound ได้แล้วนะครับแนวรับ 6.45 Stop Loss ถ้าต่ำกว่า 6.2 นะเป้าหมายคือ 6.85 แล้วก็ 7.1 สำหรับตัวของ FORTH Corporation นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็ ครบถ้วนนะครับสำหรับหุ้นแนะนำนะครับถัดมาก็มาต่อกันที่ตัวของคำถามนะครับสำหรับคำถามตัวแรก AWC นี่ง่ายมากนะครับราคาลงอยู่นะครับไม่มีสัญญาณการกลับตัวอะไรก็รอเฉยๆนะครับแนวรับคร่าวๆ 1.85 1.8 นะครับก็ ให้รอไปเลยนะครับ ส่วน HANA นะครับมองเหมือนเดิมนะครับว่า gap เนี่ยนะครับสุดท้ายน่าจะขึ้นไปปิดได้นะ 17.6 เนี่ยนะครับก็มองว่า gap น่าจะปิดได้นะครับแต่ key สำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละว่า candle เนี่ยมันจะโชว์การกลับตัวให้เราชัดๆเมื่อไหร่เพราะถ้าเกิด candle มันโชว์การกลับตัวชัดๆเนี่ยเราก็จะได้ซื้อให้มันแบบมีความมั่นใจมากขึ้นสำหรับตัวของ HANA นะครับก็ ถ้าเกิดจะซื้อก่อนเลยถามว่าได้ไหมจริงก็ได้แหละนะครับเพราะว่ามันก็มีพื้นที่ให้ปิด gap อยู่แต่ถ้าเกิดเอาชัดก็คือ รอให้มี candle กลับตัวก่อนก็ได้นะครับส่วน TFEX คุยไปแล้วนะครับว่าลองได้นะครับ ส่วน BH นะ BH ทุน 176 นะครับรอถัวเพิ่มตรงไหนได้บ้างนะครับ คือ BH เนี่ยก็แนวรับสำคัญเนี่ยก็คือเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันแหละนะครับแต่ถ้าเกิดเรา mark ทุนเรา 176 เนี่ยนะครับแล้วถ้าเกิดมันลงมา 168 คือเส้น 200 วันแล้วซื้อเนี่ยผมมองว่ามันใกล้กันเกินไปนะคือจริงๆผมไม่ได้อยากให้ถัวขนาดนั้นสำหรับตัว BH นะครับคืออยากแค่ให้ถือก่อนเฉยๆนะครับเพราะว่าจุดผิดพลาดที่เราเคยเห็นมาตลอดในการที่คนเนี่ยติดหุ้นลึกแล้วก็แรงแล้วก็ยาวเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็คือเราถัวในราคาที่มันใกล้เกินไปแล้วเวลาที่มันถูกเนี่ย มันก็ออกได้เร็วขึ้นนิดหน่อยลองนึกภาพสมมติเรามีทุนใกล้กันมากๆเนี่ยนะครับเวลาถ้าถัวเราถูกเนี่ยเราก็ออกได้เร็วขึ้นนิดหน่อยไม่กี่วันนะครับแต่ถ้าเกิดเราผิดล่ะสมมติมันหลุดเส้น200แล้วมันแบบไหลลงยาวอย่างเงี้ยเราก็ติดแบบยาวไปเลยแล้วติดก้อนใหญ่ไปเลยนะครับดังนั้นการถัวในราคาที่มันใกล้กันเกินไปเนี่ยเป็นอะไรที่ผมไม่ค่อยอยากแนะนำนะครับเพราะว่าช่วงหลายปีที่ผ่านมาผมเห็นมาค่อนข้างเยอะแล้วนะว่า ไอ้จุดผิดพลาดเนี่ยเป็นจุดหลักเลยที่จะเจอที่มักจะเจอกันนะครับ ส่วน True เนี่ยผมอยากให้รอไปก่อนนะครับเพราะว่าหลุด up trend นะครับหลุด up trend ก็ไม่ต้องรีบหรอกนะครับอย่างน้อยก็น่าจะลงมาปิด gap ที่มา 10.6 สำหรับตัวของ True นะครับ ส่วนตัวของ Meta นะครับ Meta ก็มี rebound นะครับเราก็น่าจะมีคุยไปนิดนึงนะครับว่าตัว Meta ก็ลงมาลึกไปหน่อยนะครับมันก็มีโอกาสจะ rebound แต่ตรงนี้มันก็ rebound มาแถวเส้นค่าเฉลี่ยละนะครับคือผมก็ไม่กล้าจะไป bet ว่ามันจะไปเส้น200วันนะครับอาจจะมันเกินเส้น20วันแล้วอันนั้นแถว 2.6 เนี่ยก็แนวต้านแรกละอีกแนวต้านหนึ่งก็ 2.78 นะครับดังนั้นแถวนี้ก็ไม่ได้น่าซื้อตามกับตัวของ Meta นะครับ ส่วนตัวของ Heng Leasing นะครับก็ยังดูซึมๆลงนะครับก็รอไปก่อนแล้วกันนะครับคือก็ยังไม่เห็นสัญญาณการกลับตัวอะไรก็แนวรับคร่าวๆ 0.9 นะครับ ส่วนตัวของ KTC นะครับ KTC เนี่ยเราน่าจะคุยไปตอนสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าเราอยากเห็นการกลับมายืนเหนือเส้น 20 วันให้ได้ถ้ากลับยืนเส้น 20 วันได้เราจะมองการฟื้นตัวนะครับ คือ วันนี้นะครับมันเหมือนว่าจะปิดเหนือเส้น 20 แต่ปิดเหนือเส้น 20 เนี่ยแค่วันเดียวนะครับหลังนั้นก็ถอยลงมานะครับดังนั้น KTC เรายังรอเหมือนเดิมว่าให้มันกลับมาปิดเหนือเส้น 20 แบบแข็งๆให้ได้ก่อนนะครับที่ 28 บาทถึงจะเล่นได้นะครับ ส่วน TQM นะครับทุน 13.5 นะครับซื้อเพิ่มได้หรือยังนะครับ คือถ้าเล่น Technical Rebound ผมว่าเล่นได้แหละแต่ว่าซื้อเพิ่มขนาดถัวเนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัว TQM เนี่ยมันเป็นแค่ Divergent นะครับไม่ได้มี pattern อะไรเกิดขึ้นมาเพราะว่าปกติถ้าเกิดเราอยากจะถือเพิ่มซื้อเพิ่มถัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันต้องมี pattern มาก่อนนะครับซึ่งปีนึงเนี่ยมันจะมีจังหวะให้ถัวได้เนี่ยเวลาเกิด pattern แล้ว break out เนี่ยผมว่าปีนึงก็ไม่น่าจะเกิน2หรือ3ครั้งสำหรับหุ้นตัวหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้เห็น pattern ขนาดนั้นอาจจะมี rebound ไป 11.5 11.9 อะไรเงี้ยนะครับสำหรับตัวของ TQM นะครับ ส่วนตัวของ Go 19 นะครับสำหรับตัวของ Go 19 เนี่ยคือถ้าเกิดเปรียบเทียบกับตัวพวก GOZ อะไรเงี้ยนะครับคือผมคิดว่าถ้าซื้อสะสมเนี่ยก็ซื้อ GO 19 ดีกว่านะครับเพราะ GOZ อะไรเงี้ยมันมีเรื่องของค่าพรีเมียมด้วยแล้วเราก็ไม่ได้ bullish ขนาดนั้นนะครับคือต้องนึกภาพประมาณนี้ว่าปกติเนี่ย product ที่เป็น future เนี่ยมันมีข้อได้เปรียบคือมีเรื่องของ leverage ซึ่งเราจะใช้ในจังหวะที่เราแบบมั่นใจมากๆเทรนด์มันชัดมากๆในช่วงนี้เราก็ไม่ได้คิดว่าทองมันแนวโน้ม มันชัดขนาดนั้นนะเพราะว่าภาพใหญ่เรามองเป็น sideway มากกว่านะครับแต่ถ้าเกิดจะซื้อเนี่ยพวก Gold 19ก็มีปัญหานะครับมันก็สามารถซื้อได้แหละก็แถวเส้น20วันเนี่ยประมาณ 12.2 อะไรเงี้ยนะครับก็สามารถเก็งกำไรได้ ส่วนตัวของ M นะครับ M หลุดนะครับหลุดเส้น200วันลงมาผมว่าถ้าเอา safe ก็ขายก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวถ้ากลับมายืนใหม่ค่อยซื้อใหม่สำหรับตัวของ M นะครับส่วน TFEX ไม้2เปิดตรงไหนยังไม่รู้นะครับคือเราก็ต้องรอสัญญาณต่อไปนะครับคือบางทีเราวางแผนเนี่ยบางทีเราก็ไม่สามารถแบบ เก่งแบบดูเป๊ะๆได้หรอกว่าไม้แรกตรงนี้ละไม้2ตรงไหนนะคือบางทีเราต้องไปรอสัญญาณมาใหม่แล้วเวลามีสัญญาณมาใหม่ผมจะไปเปรียบเทียบว่าเอ๊ะสัญญาณมาใหม่เนี่ย กับราคาเดิมที่เราเข้าซื้อไปเนี่ย มันควรจะถัวเพิ่มไหมสมมติอยู่ดีถ้ามันลงไปสมมติเราซื้อ816ไว้แล้วมันลงไปที่810แล้วมีสัญญาณมาใหม่ผมก็ไม่แนะนำให้ซื้อเพิ่มเพราะว่าราคาใกล้เกินไปแต่ถ้าเกิดมันลงไปต่ำกว่า800หรือใกล้ๆ800เนี่ยแล้วมีสัญญาณให้ซื้อใหม่อย่างเงี้ยอันนี้ผมอาจจะแนะนำให้ซื้อเพิ่มนะครับเพราะว่าเราต้องดูราคาด้วยว่าราคาเนี่ยมันต้องไม่ใกล้กันเกินไปนะครับ ส่วน HHR นะครับขายก่อนหรือถือนะครับก็อยากให้ถือก่อนมากกว่าเพราะว่าแนวโน้มโดยรวมก็ยังถือว่าเป็นไซด์เวย์นะครับลงมาก็ยัง ไม่ได้หลุดอะไรสำหรับ HHR นะครับ ส่วนตัวของ BAM นะครับตรงนี้เราก็คงมองเป็นแนวต้านแหละเพราะว่าตอนจังหวะที่เราคุยกันไปเรื่องแนวรับของเส้น200เนี่ยเราคิดว่าน่าจะกลับมา 7.55 ที่มันเป็นโลที่หลุดลงมาได้นะครับแล้วตอนขึ้นเนี่ยอย่าลืมว่ามีการขึ้นแบบเปิดแกลบที่ 7.3 ไว้ด้วยดังนั้นผมเลยคิดว่าช่วงหลังๆเนี่ยตัวไหนเปิดแกลบขึ้นไปเนี่ยมักจะถอยมาปิดแกลบนะครับอย่างแบมก็เคยนะครับเนี่ยเปิดแกลบตรงนี้สุดท้ายก็ถอยมาปิดแกลบนะครับดังนั้นเวลาขึ้นแล้วข้างหลังมันเปิดไว้อยู่เนี่ยปกติผมก็คิดว่ามีความเสี่ยงในการจะปรับตัวลงมา ส่วน CPN REIT นะครับ CPN REIT ตอนนี้ก็เริ่มถอยลงมานะเพราะไม่ผ่านเส้น200วันสักทีนะครับ แนวรับเนี่ยคงมองว่า 10.5 เนี่ยน่าจะเป็นแนวรับที่แข็งนะครับก็ให้ไปรอด้านล่างเลยสำหรับตัวของ CPN REIT นะครับ ส่วนตัวของกันกุลนะครับกันกุลก็ติดเส้น20นะครับผมมองว่าแนวรับคือเส้น200มากกว่านะครับคือตอนนี้เป็นการเล่นระหว่างเส้น20กับเส้น200นะผมว่าอยากให้รอดูเฉยๆมากกว่าสำหรับตัวของกันกุล ส่วน AJ นะครับกราฟเป็นไงก็โอ้โหกราฟนี้ก็หนักเหมือนกันนะครับเพราะว่า หลุดโลลงมา แต่ AJ อย่างเงี้ย ผมคิดว่ามันอาจจะยังไม่ได้เหมาะกับการเล่นนะครับเพราะว่าอย่างนี้นะครับเพราะว่าแกลบของ AJ มันเปิดตรงนี้เห็นไหมครับมันเปิดตรงนี้คือมันหลุดโลสำคัญแล้วเปิดแกลบอย่างเงี้ยเราอาจจะมองเป็น break away ได้นั้นมันไม่น่าเล่นจะเห็นว่าตัวที่มันลงมาลึกเนี่ยอย่างตัวที่เราแนะนำเนี่ยจะเห็นว่า PLUS อย่างเงี้ย PLUS ที่เราบอกว่าอย่างเงี้ยเรายังคิดว่าพอจะหวังการกลับไปปิดแกลบได้เพราะว่า ไอ้แกลบตรงเนี้ยมันไม่ได้หลุดโลที่มันสำคัญนะครับมัน AJ เนี่ยผมว่ามันหลุดโลสำคัญอย่างนั้นเนี่ยเรายังไม่น่าเล่นเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวของ WAUP นะครับ WAUP ตอนนี้ก็ น่าจะเริ่มเข้าสู่ up trend แล้วแหละนะครับประมาณ 4.18 ถ้าเก็งกำไรก็เก็งแถวนี้ถ้ายืนได้ไม่หลุดเราก็ไปมองด้านบนที่ 4.48 นะครับแล้วก็ stop loss นะถ้าเกิดต่ำกว่าสัก 4.1 สำหรับตัวของ WAUP ส่วนตัวของ Staycon นะครับ Staycon เนี่ย หลุดเส้น 200 มานะครับก็ยังเป็น sideway down นะครับแต่เป็น sideway down ที่มีลุ้น divergence ได้นะครับดัง Staycon เนี่ย ช่วงนี้พยายามดูบ่อยๆหน่อยว่าถ้าเกิดมันมี candle กลับตัวเนี่ยเราจะสามารถเล่น divergence สำหรับตัวของ Stecon ได้นะครับ คือ TOP เนี่ยผมก็ลังเลเหมือนกันนะครับว่าจะหยิบมาเลือกดีไหมเพราะว่าราคาเนี่ยถึงแนวรับแล้วแหละนะครับถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้แหละแต่ ที่ผมไปเลือกตัวอื่นเพราะว่ามันดูชัวร์มากกว่าผมเลยแบบยังเก็บ TOP ไว้แต่ว่าตัวเนี้ยก็เป็นตัวที่ผมเก็บไว้ดูอยู่ว่าอาจจะหยิบมาแนะนำนะครับเพราะว่ามันลงมาที่ 33.25 แล้วยังยืนได้ไม่หลุดแล้วมี candle กลับตัวด้วยถ้ามันกลับตัวไปเนี่ยอาจจะกลับไปที่ 37.5 ก็ได้สำหรับตัว TOP นะครับแล้วก็ stop ตรงนี้ก็ไม่ไกลนะถ้าต่ำกว่า 33 ก็ stop สำหรับตัวของ TOP นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย BJC นะครับเอา BJC เริ่มเห็น candle กลับตัวแล้วดังนั้นผมคิดว่าน่าจะลุ้น rebound มาแถว 16.2 อะไรอย่างนี้ได้สำหรับตัวของ BJC นะครับก็วันนี้ก็น่าจะจบมุมมองเทคนิคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวอย่าลืมนะครับว่าเจอกันช่วงบ่ายใน Elder Trading Technique นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะตอบคำถามด้วยว่าทำไม จะเห็นว่าเวลาเราวิเคราะห์เนี่ยทำไมไม่เห็นวิเคราะห์ time frame แบบ2 time frame มาช่วยกันเลยนะครับทำไมไม่ใช้ multi time frame ในวิเคราะห์ใช้แค่ time frame เดียวนะครับเดี๋ยวสัมมนาตัวเนี้ยนะครับจะเห็นเลยว่าทำไมผมถึงคิดว่า ไอ้ multi time frame น่ะมัน overrate มันไม่สำคัญขนาดนั้นนะครับ โอเคนะเดี๋ยวไว้เจอกันในช่วงบ่ายนะครับวันนี้ช่วงเช้าก็ลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ